ชาวเน็ตโพสต์แซะทรายเจริญปุระเป็นดารานั่งแกรปไม่อายหรอ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เอ่อ ต้องอุทานว่าอะไรวะ อีกอย่างครับเนี่ย ทำไมอ่ะ เป็นดารานั่งแกรปไม่ได้หรอ อ๋อเขามีกฎของแกรปว่าดาราห้ามนั่งแกรปนี่หรอ อะไรครับเนี่ย คือพี่ทรายเจริญปุระเนี่ยเขาเขาโพสต์ลง story นะครับว่าเออนั่งแกร็บขนของขึ้นรถแล้วก็ไปทำงานอะไรแบบเนี้ย ก็ไปโดนชาวเน็ตท่านหนึ่งนะครับ เอ่อ reply story แล้วก็โพสต์แซะว่าเป็นดารานั่งแกร็บไม่อายหรอ ทำไมต้องอายวะ ทำไมอะ ตรงจุดไหนอะ เอาเขาก็ไม่ได้เอาอะไรไปแก้ผ้าวิ่งกลางถนนหรือว่าแก้ผ้าขึ้นแกร็บอะไรเงี้ยต้องอาย อันนั้นน่าจะใช่ อะไรวะ ตะกะไหนอะ คือแล้วก็มีคนมาแซะเพิ่มว่า อ๋อ เอาไม่มีเงินซื้อรถ เอาเงินไปผ่อนที่ซุกหัวนอนก่อน ก็ถูกแล้ว แล้วก็เรื่องของเขา เขาก็เป็นคนนั่งแกร็บ คุณไม่ได้เป็นคนนั่ง บ้านที่เขาอยากจะอยู่ดูแลครอบครัวหรืออะไร ก็บ้านเขา ชีวิตเขา เอ้า แล้วคนแซะเนี่ยชีวิตคุณยังไงอะ ขาดความอบอุ่นนะเปล่า หรือว่าเหงา หรือว่าอะไร mindset พวกคุณเป็นอะไรกันน่ะ เออ ทุกคน ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ คนมาแซะแบบเนี้ย ทุกคนรู้สึกไง คอมเมนต์บอกหน่อยดิ อะไรของมันวะเนี่ย สองมุมยังไงดีเนี่ย หรือว่าเขาเหงาเฉยๆหรอ?